สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครับ
สวัสดีค่ะครับ
สวัสดีครับค่ะ
เจอกันใหม่ทักทายธรรมดา แล้วเจรจากล่าวขวัญถึงกัน ช่วยกันวิจารณ์แล้วมาถึงขั้นเพื่อนเจอ สงสารเห็นใจและรักใครต่อไปเออ แม้นได้เจอเจอ จำกันเสมอแม้เธออยู่ไกลหรือไกล เจอกันใหม่ทักทายธรรมดาแล้วเจรจากล่าวขวัญถึงกัน ช่วยกันวิจารณ์แล้วมาถึงขั้นเพื่อนเกลอสงสารเห็นใจและรักใครต่อไปเออ แม้นได้เจอเจอ จำกันเสมอแม้เธออยู่ไกลอีกเที่ยวหนึ่งค่ะ เจอกันใหม่ทักทายธรรมดาแล้วเจรจากล่าวขวัญถึงกัน ช่วยกันวิจารณ์แล้วมาถึงขั้นเพื่อนเกลอ สงสารเห็นใจ และรักใครต่อไปเออ แม้ได้เจอเจอ จำกันเสมอแม้เธออยู่ไกลหรือไกล ผูกไมตรีกันนะ ขอสัญญาเป็นเพื่อนกับเธอฉันใฝ่ฝันมานานนะเออฉันอยากพบเธอขอผูกไมตรีลาซาซายังเอ ลาซาซายังซายังเอ สาธุสมาลาเฮ ลาซาซายังซา
เที่ยวหนึ่งค่ะ
ผูกไมตรีกันนะขอสัญญาเป็นเพื่อนกับเธอ ฉันใฝ่ฝันมานานนะเธอฉันอยากพบเธอขอผูกไมตรี นาซีค่ะ
ยังเอ
นาซีเด้อพี่น้องเด้อ
ยังสายังเอ สา
ธุสมาลัย ลาส
ลาส สายังสายังเอ
สายังสายัง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเพลงนี้คือสิเพลงนี้คือสิบ่ได้บอกเนาะว่าอยู่หน้าใด
เป่าจมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาว
จมูกยาวๆเรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
เรียกว่า
มีหูมีตา หาง
หางยา
อ้าวยิ้มหน่อย
ว ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มมาในตาหวานชื่นยิ้มนิดชีวิตยั่งยืนสดชื่นอุราอย่ามัวรอเอ้า
ชื่นอุราอย่ามัวรอ สดชื่นอุราอย่ามัวรอ มายิ้มกันหน่อย
กันหนอเพื่อนเอ่ย
อ้าวพี่น้อง
เคารพประธานกองตรง วันที่ มือลง นั่งครับ ครับนอกจากท่านประธานก็คือท่านนายอำเภอกันทรารมณ์แล้วนะครับเราก็ยังได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่านพันตำรวจเอกภุชงค์วรรณาท่านผู้กำกับสถานีตำรวจอำเภอกันทรารมณ์ท่านเกษตรอำเภอกันทรารมณ์ท่าน พิชิตพรหมบุตรและก็ท่านผู้อำนวยการจากโรงเรียนต่างๆนะครับหลายๆท่านก็ให้เกียรติมาร่วมพิธี สร้างความปรองดองและสมานฉันท์โดยผ่าน การอบรมลูกเสือชาวบ้านของเราในวันนี้นะครับซึ่ง วันนี้ก็ชาวตำบลโนนสังนะครับได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับให้เป็น รุ่นที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับการตามโครงการนี้นะครับ ขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับเราก็จะเริ่มพิธีเลยครับ เตรียมตัวสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนาย ดูดร่มโพรมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี พ้องข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ผัวนายมหาราชา สดุดีมหาราชินี ชัย โย ชัยโย ชัยโย แสดงรหัส พร้อมกันนะครับ ด้วยเกียรติของข้า สัญญาว่าข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ มือลง เตรียมถวายราชสดุดี นั่ง ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมมรีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจ รักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธ คุณที่ไกล ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ ศพ สมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยราช ไม่คลาดเอ่ย กองลุก กองนั่ง ก็กราบเชิญท่านประธานขึ้นประจำแท่นนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสังนะครับเป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธานท่านนายกทองวันจิตโชติครับ
ท่านณรงค์ศักดิ์พลศักดิ์นายอำเภอกันทรารมที่เคารพกับผมนายทองวันจิตโชติในฐานะผู้อำนวยการค่ายฝึกอบรม และในนามของคณะกรรมการจัดการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้าน ในการฝึกอบรมครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมชายหญิงจำนวนร้อย จำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบคน ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้านในพระบรมราชานุสงเคราะห์ ซึ่งได้รับการสนับสนุน ขออภัยครับผ่านกระทรวงมหาดไทย จำนวนทั้งสิ้น เก้าหมื่นห้าพัน บาท และได้รับการสนับสนุนคณะวิทยากร จากผู้บริหารสถาบัน สถานศึกษา คณะครูในโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ที่ที่ทำการปกครองอำเภออำเภอกันทรารม สถานีตำรวจภูธรกันทรารมองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสังโรงพยาบาลกันทรารมสาธารณสุขอำเภอกันทรารมมาให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมอบรม บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วจึงขอเรียน เชิญท่านนายอำเภอกันทรารมประธานในพิธีได้กล่าวเปิด การฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านตามโครงการสร้างความปองดองสมานฉันท์โดยผ่านกิจกรรมลูกเสือชาวบ้านและให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ผู้บังคับการค่าย รองผู้บังคับการค่าย ผู้อำนวยการฝึก ท่าน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอกันทรารมย์ท่านเกษตรอำเภอพัฒนาการอำเภอ ท่าน รองผู้อำนวยการ โรงเรียนกันทรารมย์ ท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านปศุสัตว์อำเภอ ท่านกำนันทั้งสามตำบล หนองหัวช้างโนนสัง และกำนันตำบลบัวน้อยหัวหน้าส่วนราชการ คณะ วิทยากร รวมทั้งลูกเสือชาวบ้าน ดีใจครับที่ได้มาพบปะ ได้มา พบเห็นบรรยากาศเก่าๆเมื่อสักครู่ ที่เรา ได้ประกอบพิธีเปิดผมนึกถึงสมัยที่ ยัง เป็นลูกเสือ และก็เคยส่วนลูกเสือชาวบ้านนั้นก็เคยเห็นแต่คุณยายนั่งสามล้อสมัยก่อน กันทรารมณ์จะมีสามล้ออยู่คันเดียวนะครับ ของคุณพ่อท่านอาจารย์สมใจแก้วแดง แกก็นั่งคุณยายนั่งแล้วก็โบกมือบอกจะไปอบรมลูกเสือชาวบ้านที่โรงเรียนกันทรารมณ์เมื่อก่อนนะครับ ผมเห็นภาพอย่างนั้นแล้ว มาเห็น ที่อยู่ที่นี่เห็นท่านผู้นำ เห็นท่านนายก เห็นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน เห็นพวกเรา ทราบจากท่าน ผู้อำนวยการฝึกนะครับ ท่านผอ.พงศ์ว่าทุกท่าน อยู่ดีมีสุข เมื่อคืนตั้งใจจะมาพบ มีภารกิจล่วงหน้าเลยบอกท่านผอ.พงศ์ว่ามาพิธีเปิดแล้วยังจะมาพบท่านอีกตอนบรรยาย ผมจะมาบรรยายกับท่านผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆอยากเอาหนังมาฉายให้ดูแต่ว่ามันถ้าไม่มีหนังไม่เป็นไรพูดได้นะจะคุยให้ฟังเรื่องลูกเสือชาวบ้าน ที่ดีใจ อีกประการหนึ่งก็คือ ความพร้อมเพรียงที่ได้รับทราบนะครับวันนี้นี่ ทุกฝ่ายได้มาร่วมกัน ได้เห็นได้พบเห็น บรรยากาศอย่างนี้แล้วนะครับยังนึกถึงย้อนไปสมัย ที่ยังไม่มีสื่ออะไรนะครับเวลาเรารอบกองไฟ ก็จะมีพี่น้องชาวบ้านผมก็เคยเป็นวิทยากรฝึกอบรม เยาวชนมาก่อนส่วนลูกเสือชาวบ้านนั้นเคย อบรมตอน เป็นปลัดอาวุโสอยู่อำเภอไพรบึง ก็มีความสุขหลักการท่านก็คงจะทราบแล้วแต่เรียนว่าที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้นี่เพราะได้ทำตามนโยบายของท่าน นายกยิ่งลักษณ์นะครับที่ได้แถลงนโยบายเมื่อเดือนสิงหาคมปีก่อน ยี่สิบสามสิงหา แถลงนโยบายบอกว่าจะสร้างความปลองดองสมานฉันท์ ก็เลยได้มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งลูกเสือชาวบ้าน จริงๆเกิดมากี่ปีแล้วได้รับทราบหรือยัง กี่ปีแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งสี่ใช่ไหมครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตอนนั้นนี่ ผมจำได้ว่า ยศของท่านไม่รู้ ตอนขณะนั้นเนี่ยมียศว่ายังไงนะครับท่านพลตำรวจโทสมควรหริกุล นะฮะแล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องก็เป็นยศพันตำรวจตรี จำเริญฤทธิ์เจริญฤทธิ์จำหลัดโลมลันนะฮะเดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังในช่วงหลังๆ แต่ก็ที่ดีใจจริงๆก็คือเมื่อปีหนึ่งห้านะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับได้รับกิจการลูกเสือชาวบ้านไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์เพราะฉะนั้น ผ้าพันคอพระราชทานนะครับเราก็จะได้ นะครับปลอกคอพระราชทานเนี่ยนะครับ ก็จะได้นะครับเดี๋ยววิทยากรก็คงจะบอกในวันสุดท้ายก็จะมีการมอบ หวังว่า ตลอดสี่คืนห้าวันที่อยู่กันนี้ท่านจะมีความสุข นะครับวิทยากรจะให้การอบรมอย่างมีความสุข ให้มีการอบรมอย่างอบอุ่นเพราะ ถ้า โครงการนี้นี่นะครับมีวัตถุประสงค์อยู่สี่เรื่อง ที่ทางรัฐบาลนะครับได้ ดำริให้มีขึ้นเบื้องแรกเมื่อสักครู่นี่คงจะรู้นะครับเราได้กล่าวคำปฏิญาณบ้าง สดุดีนะครับ ลูกเสือบ้างนะครับก็คือประการแรกก็คือให้รำลึกถึง ลูกเสือซึ่งรัชกาลที่หกได้ริเริ่มจัดตั้งขึ้นประการที่สองเป็นเรื่องของการแสดงความจงรักภักดีซึ่งตรงนี้เป็นวิถีชีวิตของสังคมไทยและประการที่สามนี่ไม่นิยมความรุนแรงนะครับให้รักกันให้ปลองดองกันและสุดท้ายเป็นการฟื้นฟูอย่างที่ผมบอกจะได้มีความทรงจำอันงดงามต่อกันหนึ่งร้อยยี่สิบท่านที่นั่งอยู่นี่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นสมเด็จวัดระฆังนะครับขลังมากเลยนะเพราะฉะนั้นรายชื่อของท่านจะจารึกไว้ เป็นการอบรมลูกเสือชาวบ้านที่ตั้งใหม่รุ่นแรกของอำเภอกันทรมนะครับรุ่น หลังจากที่เราฟื้นฟูนะฮะรายชื่อของหนึ่งร้อยยี่สิบท่านนี่ถือว่าเป็น ทหารอาสา นะครับเสียดายผม มันมันไม่มืดนะผมอยากเอาคลิปต่างๆมาเปิดให้ท่านดู คนดีไม่มีวันตายอย่างเงี้ยนะครับ สมัย โน่นชาวบ้านบางระจันนะมันมีคลิปย่อยๆเยอะแยะเลยคลิปวิดีโอเราจะได้ดูนะครับเอาละครับก็ท้ายที่สุดต้องขอบคุณท่าน วิทยากรนะครับท่านผู้อำนวยการฝึกท่านผู้บังคับการค่ายรองผู้บังคับการค่ายและก็ทีมวิทยากรที่ได้เสียสละ ความเหน็ดเหนื่อยท่านมีภารกิจประจำอยู่นะครับ แต่ก็สละ เวลามาเพื่อทำตามนโยบายของทางรัฐบาล ขอบคุณ ท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาท่านกำนัน แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่จะจารึกชื่อท่านไว้นะครับว่าเป็นรุ่น แรกในการฟื้นฟูครั้งนี้ครับ ขอให้การฝึกอบรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้าน ตามโครงการสร้างความปลองดองสมานฉันท์ ของอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษที่ตำบลโนนสังณบัดนี้โอกาสหน้าจะมาพบกับท่านอีกครับสวัสดีครับ
กองตรง วันทยหัต มือลง นั่ง ครับก็ขอกล่าวขอบคุณท่านประธานพิธีนะครับท่านนายอำเภอกันทรารมณ์นะครับท่านณรงค์ศักดิ์พลศักดิ์นะครับท่านก็ได้ให้ความหวังนะครับได้ ความคาดหวังไว้กับพี่น้องลูกเสือที่เข้าอบรมในวันนี้นะครับว่า ท่านก็คงจะเป็นผู้สร้างสรรค์ให้สังคมของเรา เป็นสังคมที่มีความปรองดองและสมานฉันท์นะครับโดยผ่านกิจการลูกเสือชาวบ้าน ซึ่ง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล โนนสังนะครับท่านก็ได้จัดสรรมาเพื่อพี่น้องของเราโดยเฉพาะนะครับ
จริยะและคุณธรรมน้อมนำเราเหล่าลูกเสือเชื้อไทย รักชาติศาสนาองค์พระราชายิ่งดวงใจ รักษาความดีลูกเสือเอื้อเฟื้อคนทั่วไประเบียบเรียบร้องวินัยยึดมั่นในสามัคคี เราพร้อมใจห่างให้ไกลจากยาเสพติด เป็นมารของชีวิตจงช่วยคิดทำลาย เราจงหาญกล้าน้อมรักษาอธิปไตย ปฏิญาณยิ่งใหญ่ เทิดไทยองค์ราชัน เราทุกคน เทิดไว้อยู่เหนือดวงใจ เสียชีพอย่าเสียศักดิ์ใจลูกเสือไทยเด่นทั้งโลกา จริยะและคุณธรรมน้อมนำเราเหล่าลูกเสือเชื้อไทย รักชาติศาสนาองค์พระราชายิ่งดวงใจ รักษาความดีลูกเสือเอื้อเฟื้อคนทั่วไประเบียบเรียบร้องวินัยยึดมั่นในสามัคคี เราพร้อมใจห่างให้ไกลจากยาเสพติด เป็นมารของชีวิตจงช่วยคิดทำลาย เราจงหาญกล้าน้อมรักษาอธิปไตย ป ฏิญาณยิ่งใหญ่ เทิดไทยองค์ราชัน เราทุกคน เทิดไว้อยู่เหนือดวงใจ เสียชีพอย่าเสียสัตย์ใจลูกเสือไทยเด่นทั้งโลกา
เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย